ตอนนี้ก็น้องเพิ่นหดผักพี่น้องเนาะ ผักก็อาจสิบ่งามปานใด ก็งามอยู่ ผักบุ้งน่ะงามสุด พอดีมาต้มแล้วบ่จักนะ ผักนะ ต้มได้แล้วบ่จัก
ได้แล้วติ
เหง้าไม้หยังนี่
ฮะ
ไม้หยังนี่
ไม้ดู่
ไม้ดู่ ตอนเช้ามาแล้วหดผักคู่มื้อบ่
มื้อบ่ได้หดแล้ว ลาวมา
เออ ให้แม่หด แม่มาแล้วกะ
มาหดเองล่ะ
แม่ไปยังพุ้นน่ะ
ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอยู่สวรรค์บ่ โอ้ แน่เด้ ผักอีตู่บ่ ผักหยังนะ คือบ่หด คือบ่หดซะ